อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ ก็เป็นบอร์ดวงล้อแบบหมุนได้ นะ บางคนก็เรียก ไอ้วงล้อปาเป้าก็มีนะครับ แต่นี้ไม่ได้เอาไปปาเป้านะเอาไปเอาไปเป็นสื่อ เขาเรียกเป็นสื่อสุขภาพนะฮะสื่อสุขภาพเพื่อจะดูว่าสุขภาพของแม่และเด็กนะครับ น้ำหนักแปรผันกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะมวลกายเหรอ ใช่เปล่านะฮะ ศูนย์อนามัยที่สิบสองยะลาแล้วก็สั่งทำนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำนะฮะ ลองหมุนดิ แล้วก็จับคู่กันว่าสีไหนน้ำหนักไหนสัดส่วนไหน อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับก็เป็นบอร์ดวงล้อแบบหมุนได้ นะ บางคนก็เรียก ไอ้วงล้อปาเป้าก็มีนะครับแต่นี้ไม่ได้เอาไปปาเป้านะเอาไปเอาไปเป็นสื่อ เขาเรียกเป็นสื่อสุขภาพนะฮะสื่อสุขภาพเพื่อจะดูว่าสุขภาพของแม่และเด็กนะครับ น้ำหนักแปรผันกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะมวลกายเหรอ ใช่เปล่านะฮะ ศูนย์อนามัยที่สิบสองยะลาแล้วก็สั่งทำนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงาน artwork ออกแบบงานผลิตนะวัสดุในการทำก็มีหลากหลายแต่ว่านี้เราใช้พลาสวูดนะฮะใช้พลาสวูด นะครับสองชั้นแล้วก็เอามาประกบกันแล้วก็ใส่ตัวหมุนเข้าไปนะครับเป็นงานสั่งทำนะครับชิ้นเดียวก็ทำนะครับ นะครับ รูปแบบกราฟิกอะไรก็ออกแบบให้นะครับไม่มีแบบเราก็ออกแบบให้นะครับสนใจก็สอบถามสอบถามมันเข้ามาได้นะครับทักถามเข้ามาได้นะครับ